เรื่องเล่าก่อนดูโอตาคุน่องเหล็ก ปี1 สปอยบวกแนะนำ ให้เสียงภาษาไทยโดย Host Radio ถ้าให้พูดถึงอนิเมะหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวกับกีฬาปั่นจักรยานก็ต้องมีเรื่องนี้เกี่ยวข้องแน่นอน นั่นคือ Yowamushi Pedal หรือชื่อภาษาไทย โอตาคุน่องเหล็ก เป็นเรื่องเกี่ยวกับการปั่นจักรยานของนักเรียนชั้นม.ปลาย ที่ทุกคนที่ปั่นจักรยานในชมรม มีใจที่อยากชนะการแข่งขันอินเตอร์ไฮเป็นอย่างมาก ซึ่งพระเอกของเราโอโนดะ ซากามิจิ เป็นนักเรียนปกติทั่วไป ที่ใจของเขาเนี่ยคือโอตาคุขนาดแท้เลยทีเดียว ซึ่งโรงเรียนที่พระเอกอยู่ตอนนี้เนี่ยอยู่ห่างไกลจากอากิฮาบาระมาก และค่าขนมของเขาก็ไม่พอที่จะเดินทางไปโดยการนั่งรถโดยสาร แล้วจะเหลือตังค์ไปซื้อในสิ่งที่เขาอยากได้ ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะปั่นจักรยาน และเอาเงินที่เหลือเนี่ยไปซื้อสิ่งที่เขาอยากได้ ซึ่งเขาทำแบบนี้ทุกอาทิตย์ทำให้ขาของพระเอกมีความแข็งแรงเป็นอย่างมาก โดยที่โรงเรียน พระเอกก็ไม่ได้สนใจที่จะเข้าชมรมปั่นจักรยานเลย เขาเพียงแค่อยากจะมีเพื่อนที่คุยเรื่องเกี่ยวกับอนิเมะที่เขาชอบได้ หลังจากนั้นก็ได้เกิดเรื่องต่างๆมากมาย จนทำให้พระเอกเลยตัดสินใจเข้ามาอยู่ในชมรมปั่นจักรยานที่มีสมาชิกประกอบไปด้วย อิมาอิซุมิชุนสุเกะ กับนารุโกะโชคิจิ นักเรียนปีหนึ่งที่มีประสบการณ์ในการปั่นจักรยาน และรุ่นพี่ปี 3 ที่มีประสบการณ์ในการปั่นจักรยานในอินเตอร์ไฮมาแล้วในตอนปี 2 ทาโดโคโรจิน มาคิชิมะยูสุเกะ กัปตันคินโจ และคนอื่นๆอีกมากมายในชมรมจักรยาน ซึ่งทุกคนก็มีเป้าหมายที่อยากจะคว้าแชมป์ให้ได้ แต่ก็มีคู่แข่งคนสำคัญอย่างโรงเรียนฮาโกเนะที่ได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งอินเตอร์ไฮ และโรงเรียนเกียวโตฟูชิมิที่มีนักปั่นสุดเทพอย่างมิโดซุจิอากิระ ทำให้ทุกคนในชมรมต้องฝึกหนักอย่างมาก เพื่อที่จะคว้าชัยชนะในการแข่งขันอินเตอร์ไฮปีนี้ให้ได้ สำหรับการแข่งขันปี 1 อยู่ในช่วงภาค 1 และภาค 2 ใครที่สนใจก็สามารถรับชมได้แล้วทาง Netflix ตามความชัดที่คุณอยากรับชม แล้วเจอกัน